พอมาดูที่เอ้าแล้วทำไมเป็นสีม่วง
ฮะ
จริง
อืมบ่ทันได้จักเที่ย
ตอนย้อมแล้วก็แห้งก็เป็นอีกสีหนึ่งเหรอ
ใช่
อันนี้เราใส่อะไรบ้าง
ใส่อะไรนะต้นอะไรเมื่อกี้
อาลัง
อาลางกับ ฝาง
ฝางอ๋อ
คือถ้าแบบ basic พื้นฐานเลยครับก็คือต้มแบบนี้ครับเอาไว้ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้วก็เรามาเอาเปลือกออก ทีนี้เราก็เอาน้ำเนี่ยครับลงมาอยู่ข้างล่างก่อน
อืม
มาทำการย้อมข้างล่างก่อนแล้วค่อยถึงเอาไปอุ่นไฟ
อ๋อ
ผมจะคือถ้าสมมุติแม่จะ ย้อมทีเดียวสมมติแม่มัดหมี่มาทั้งหมดอ่ะสามหัว แม่ก็ใช้วิธีการปรุงทุกอย่างให้มันเสร็จในนี้เลยก็ได้
อืม
เช่นใส่ตัวฝาดตัว mordant ที่เราจะ fix สีอะใส่ลงไปเลยก็ได้
ใส่เลย
ใส่เลยก็ได้กับอีกกรณีหนึ่งถ้าสมมติแม่อยากได้หลายๆสีแม่ก็เอาลงมาย้อมข้างล่างแล้วค่อยไปเปลี่ยนสีในอีกกะละมังแล้วค่อยยกขึ้นหม้อ
อืม
ครับ
ให้ย้อมให้มันได้ก่อนจั่งเอาขึ้นตั้ง
ใช่ครับ คือถ้าอยากได้สีเดียวกันทั้งหมดเลยก็ปรุงทีเดียวให้มันเสร็จแล้วก็ย้อมในหม้อเดียวเลยแต่ถ้าแม่แบบว่าหัวนี้แม่อยากได้อีกสีนึงหัวนี้อยากได้อีกสีนึงก็เอามาย้อมข้างล่างก่อน
พวกแม่ก็บ่มีอาจารย์สอนเนาะมีแต่ว่าเขาเจ้าว่า เอาสีนี้ได้ก็เอานี้ออกเออ
เขาเจ้าว่า
เอา เอาอันถากอันสีนี้เอาอันนี้พวกแม่ก็มาต้ม ต้มแล้วพวกแม่ก็มันก็บ่มีอาจารย์สอนเนาะพวกแม่ก็เอาอันนี้ออกนี่ละ
เด็ก
เอาออกแล้วก็เอาลงเลยอันนั้น
ครับ
ต้องคนคนคนเลย คนในหั่นแล้วบัดนี้ เราออกมา เราออกมาจุ่มน้ำเอามาใส่น้ำซะก่อนเด้เอามาใส่น้ำเย็นก่อน ใส่น้ำเย็นแล้วบัดนี้เฮาสิ อยากเอาสารส้มใส่หรืออยากเอาปูนขาวใส่ ก็ล้างซะก่อนล่ะนั่นจังเอามาใส่ใหม่บัดนี้พวกแม่เฮ็ด
อ๋อถ้าแบบนั้น
มันร้อน
ถ้าคือ
อ๋อมันร้อน
มันร้อนเลยเฮ็ดจั่งซั้น
คือ ถ้าอยากให้ติดสีเลยทนก็คือพอแม่เอามา ย้อมฝ้ายเสร็จแล้วเนี่ยครับ
จ้ะ
แล้วอีกย้อมฝ้ายก่อนนะย้อมฝ้ายขั้นตอนนี้ก็คือเดี๋ยวพอย้อมข้างล่างปุ๊บยกขึ้นตั้งไฟก็เอาฝ้ายนั่นแหละขึ้นมาอุ่นไฟอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
คือไม่ต้องนานเพราะบางสูตรโอ้ยย้อมต้มไป2 ชั่วโมงค่ะต้มจนเปื่อย
อืม
เส้นมันก็จะเปื่อยแต่สูตรของผมคือ ต้มน้ำ1 ชั่วโมงเอามาคลุกเคล้าทุกอย่างเสร็จแล้วยกขึ้นมาต้มครึ่งชั่วโมง
อืม
พอครึ่งชั่วโมงปุ๊บแล้วก็เอามา fix สี fix สีโดยที่ fix โดยที่ตอนร้อนนะห้าม fix ตอนที่มันเย็น